นี้เรากลับมาในเกมถ่ายคลิปวิดีโอผีเพื่อหายอดวิวจากค่าโฆษณาอีกแล้
โอ้
ว ซึ่งครั้งนี้นะคะ พวกเราเนี่ยแอบไปเล่นกันมาค่ะ จนได้มาเป็นวันที่สี่แล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราต้องทำยอดวิวให้ได้ถึง สามหมื่นสี่พัน วิว เราถึงจะสา
โอ้
โอ
มารถผ่านด่านไ
้
โอ้โห
ด้
จะผ่านไหมวันเนี้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราพอมีเงินติดกระเป๋าอยู่นิดหน่อยเราซื้อของทำให้ยอดวิวเราเพิ่มดีไหม
อ่าใช่
ได้ดิ เฮ้ยครั้งก่อนเนี่ยเราใช้ไมค์บูมไปแล้วแต่เราไม่ได้มีคลิปวิดีโอมาดูเพราะเราตายก่อนใช่ไหมครั้งนี้เราจัดการซื้อไหม
มันต้องลงทุนหน่อยแล้วไง ถูกต้อง
ไม้
ใช่ซื้อ
นี่นี่นี่ไมค์
บูมมา
เลยเดี๋ยวฉันถือให้
บูมเนี่ยไมค์บูม
ฉันจะไม่ตาย
กดเลยเราซื้อไมค์บูมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราซื้อนี่ต่อดีกว่า ฮ่า เขาเรียกว่าเป็นกู กูอะไรอะกูบอล
กูบอล
มันคือ
อ่ะ
ซึ่งอัน
อะไรไม่รู้
กูบอล
เนี้ยฉันคิดว่านะมันน่าจะเป็นกาวที่แบบเอาไปโยนแบบหมากฝรั่งติดเหนียวหนึบอะไรอย่างเงี้ยทำให้พวก
อ่ะ
monster หรืออะไรไม่สามารถที่จะมายุ่งกับพวกเราได้หรือเปล่า
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
ต้องลองดูนะ
งั้นนายถือกูบอลไหมเดี๋ยวฉันถือไม้บูมให้มา
ย่าโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยของมาส่งสองชิ้นรวดเร็ว
ทีเดียวเลย
อันนี้เหรอกูบอลแล้วมันใช้ยังไง
นี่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 เพื่อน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 ฉันอยากซื้ออันนี้ด้วยอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
ฮักกันบ่ได้กา hugger
อ่ะลองดูดิซื้อมันเลย
เขาบอกว่า hugger คือการฮิลใจอย่างหนึ่งซึ่งจะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถฮิลเลือดกันได้นะ
เฮ้เดี๋ยวนะ ไฟฉายเราไม่มีเลยเหรอเพื่อน
มีไปเอาในบ้านดิในบ้านอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
ฉันมีไฟฉายอันหนึ่ง
มีการ เพื่อนมาดูดิวิธีสอนการกอด
ฮะ เออเจ๋งอ่ะ
สอนวิธีกอด
กอดด้วยความรัก
อ๋ออ๋อทุกแจงทุกแจงต้องถือก่อนแล้วค่อยสามารถกอดคนอื่นได้เหรอ
How to hack
เอานายแต่เอาไปเลยอ่ะ
แต่อย่าเพิ่งกอดตอนนี้เลยเพราะเราเลือดเต็มอยู่
ทำไมแต่ฉันฉันกดลองใช้ได้ไหมแต่ฉันกลัวว่ามันจะหมด
หมดแน่นอนอยู่แล้วอ่ะเพื่อนเดี๋ยวค่อยกดตอนที่พวกเราเดินโดน
แต่มันมี
monster กัดแล้วกันเนาะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเดี๋ยวซื้อมาอีกเหรอ
จะซื้อไฟฉายฉันไม่มีไฟฉายอ่ะเพื่อน
เออไม่มีไฟฉายเหมือนกัน
โอเคไฟฉายกาก
โอเคงั้นโยนกวนก่อนไฟฉายก่อน
เอาละเพื่อน
สวัสดีครับ
และพวกเราทุกคนกำลังจะออกไปเดินทางสู่โอเวอร์เป็นกำลังใจให้พวกเราและอย่าลืมกดน้ำกดไลค์และกดแชร์
ยาฮู
ต้องกดน้ำก่อนเนี่ย
โอ้โลกเดิมเลยนะน่ากลัวเหมือนเดิม
ว้าว
นายพวกนายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาล่ะฉันเริ่มถ่ายแล้วตอนนี้นะพวกนาย
เดี๋ยว นายว่ามันจะมีตัวอะไรที่มันแบบว่าเป็นตัวประหลาดประหลาดน่ากลัวน่ากลัวมาอีกปะ
ฉันคิดว่ามีอย่างแน่นอนตอนนี้ฉันเก็บภาพพวกนายตอนยังมีชีวิตอยู่ก่อนนะ
อยากเจอแบบแจมๆอ่ะ
ตอนนี้ที่พวกคุณกำลังเห็นนี่คือ
โอเคเอายัง
ผู้โชคร้ายที่กำลังจะตายในแมปนี้นะครับ
ยาฮูฉันไม่กลัวหรอกฉันบอกเลยว่าเด็ดทีเด็ดตัวประจำทีม
โอเคนายมีการกอดสินะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนายตายคนแรก
ว้า
ไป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 
อุ้ยแปลกแปลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้แมป
ที่ไหนอะ
แปลกแปลก
แมปใหม่ปะเนี่ย
ข้างยานเลยข้างข้างโรงงานเลยเฮ้ย
อ๋อมันเป็นข้างหลังโรงงานทุกคน ให้ตายเถอะฉันยังไม่เอาเอาวิดีโอออกมานะเราจะต้องเจอช็อตเด็ดก่อนแล้วค่อยถ่ายโอเค
มีกระดูกมีกระดูก
เฮ้ยโครงกระดูกเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถ่ายก่อนโครงกระดูกโครงกระดูก
อุ้ย บรรยากาศน่ากลัวเลยอะมาถึงอะ
บรรยากาศร้อนมากครับเราเจอคนกระดูกหนึ่งอัน
มัน
น่ากลัวมากครับ
โอเคเฮ้ยนี่อะไรอะ
จะเก็บขึ้นยานไป
ทำไมมันถึงมี มีแบบเออเป็นเหมือนคล้ายๆกับเตียงคนไข้ นี่ <gasps> มันโรงพยาบาลมะเนี่ย
มัน มันเป็นตู้กดน้ำอ่ะเพื่อนตู้กดพวกอาหาร
ฉันว่านี่นี่มันไม่ใช่โรงงานแล้วนะนี่มันเป็นแบบใหม่เลยอะ
ใช่แบบใหม่ไม่ใช่โรงงานแล้ว
โอ้ my god scary สุดๆพี่กิตหันมาหน่อย
สวัสดีครับ
ทุกคน
เอาล่ะตอนนี้เราจะให้พวกเขาเดินลงไปที่บันไดของห้องโถงนี้นะคะ
ทางลง
ฉันลงนะ
เรายังไม่เจอผีเลยแม้แต่ตัวเดียวนะ
ตรงนี้น่าจะเป็นโรงงาน
น่ากลัวมากบรรยากาศหลอนหลอน
หรือว่า เฮ้ยข้างล่างโอ้โห
อุ้ยน่ากลัวมาก
อะไรครับอะไรครับ ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยพวกนายหลอนเหรอ
บรรยากาศไงบรรยากาศไงเพื่อน
โอเคแบตกำลังจะหมดแล้วฉันขอใช้แบบว่าแบตเตอรี่อย่างประหยัดนะ
มันโรงพยาบาลจริงทุกคน
<gasps> อู้
เฮ้ยเราเจอเล้งเราเจอเล้งหนึ่งอัน
เฮ้ยข้างหน้านั่นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอซูมดูแป๊บ
ไม่มีอะไรเลย
อะไรอ่ะข้างหน้านั่นน่ะ
ฉันไปดูไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะ
ฉันไปดูนะ
มันมันเหมือนเป็นเออแลบวิจัยปะ
มันเป็นบาร์บาร์
อ๋อบาร์โธ
ไปข้างหลังข้างห่ลังระวังข้างหลัง
อะไรอ่ะ
มีแสงแดง
ไหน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 ทุกคน ไม่มีเลยจุ๊บแจงมั่ว
ม
มันีผ่านประตูไปแล้ว
ฉันจะไปดู จุ๊บแจงบอกว่ามีแสงแดงๆผ่านพวกเราไปครับ ฉันลองมาดูก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
เราฟัง
อ้าว มั่ว
มาแล้วนั่นไง
เอาโอเค
นั่นไง มาแล้ว
ฉันเห็นแล้วแสงแดงฉันเห็นแล้วมันคือตัวอะไรมันคือหมาเหรอ
ไม้มันอยู่ไหนมันคืออะไรอ่ะ
หมา
ไม้มาไม้ยิงปืนหลบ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 
หลบหลบอยู่หลบอยู่ มันจะยิงฉันไหมอะฉันหลบอยู่นะ
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้
โอ้ยพวกเรากำลังเดินแล้ว
นั่งไว้นั่งไว้
นั่งอยู่นั่งอยู่
มันนั่งแล้ว มันไปแล้วเพื่อน
โอเคโอเค ตอนนี้ฉันเหลืออยู่เออสี่สิบเปอร์เซ็นต์เราจะต้องเจอผีตัวใหม่ก่อนแล้วถึงเราจะเอากล้องงัดขึ้นมาถ่ายโอเค
ว่าแต่ว่าแต่หน่วย
อุ้ยแล้วเมื่อกี้ฉันไม่ได้ใช้ไมค์บูมเลยอ่ะ
หน่วยไมบูมไม่ได้ใช้หน่วยไมบูม
เออเออเอามาเพื่อ ไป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 พวกเราแอบแอบหนีไปแอบหนีไป
เฮ้ยมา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 ถอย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 
มันมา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 แอบก่อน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 
นายถ่ายดินายถ่ายไปดินายถ่ายไปดิ
ฉันถ่ายไปแล้วตอนที่มันกำลังเดินไล่ล่าอยู่เราอะ มันไปยังไปยัง
เฮ้ยมันมันมันไม่มีไฟฉายเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยมันยังอยู่หน้าห้อง
เฮ้ยเราฉีกไปอีกฝั่งหนึ่งเลยไหม
เอาดิเอาดิ
วิ่งไหม
ไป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 
ไปพี่กิตวิ่ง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 
ทางนี้ทางนี้เพื่อนทางมาตามมาตามมาตามมา
อุ้ยห้องอาหารห้องอาหาร
คาเฟ่เตเรีย
เฮ้ยมันทางตันนะเนี่ยห้องอาหารอะต้องไปอีกฝั่งนึงอะ
งั้นเราต้องไปทางหมาทางหมา
นี่นี่นี่มันมีขวามือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้อะ
เออเสียงเสียงอะไรอะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรอะนั่นตัวอะไรอะ
เสียงอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ว้ายอ้า
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ
ไม่รู้จะถ่ายถ่ายอยู่
มันวิ่งไปวิ่งมา
เฮ้ยมันล้ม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 
ไปมาพวกเราอย่าบังดิ
เฮ้ยมันมันเครื่องเครื่องปั่นเค้กอะเครื่องปั่นเค้กไอหัวเครื่องปั่นเค้ก
เอาไอ้นี่เหรอไอ้กูเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เลยอ่ะ เฮ้ยแล้วไอ้ตัวนี้คืออะไรเนี่ย
กาวกาวกาว
ล่อล่อมันมาตรงนี้ได้ไหม
เออเออลองล่อมันมาตรงนี้ดูล่อมันมาตรงนี้
มันเดินไปดูแล้วอะ
โอ้เมื่อกี้ฉันไม่ได้เห็นอะไรเลยอ่ะนี่นี่นี่ตัวปั่นเค้กอยู่นั่นตัวปั่นเค้กอยู่นั่น ล่อมันมาล่อมันมาล่อมันมา
แป้งมาได้ไหม มันไม่เดินตามฉันมา มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
ตอนนี้เรากำลังล่อมันมาที่กาวนะคะไม่รู้ว่ามันจะมาได้หรือเปล่านะทุกคน
เฮ้ยมันเดินกลับ
มาไหม
มันเดินหนีมันเดินหนี
มันกลัวเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าบอกนะว่ามันกลัวกาวอ่ะ อุ้ยกาวหมด
เฮ้ยกาวไปเลย
กาวหมด
กาวไปแล้วกาวไปแล้ว
ทุกคนว่าแต่ตรงเนี้ยยาเรายาอยู่บนหัวเรา
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยมันมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันแล้วหาหาที่หาที่หาที่แอบหาที่หลบกัน
หลบตรงไหนดีกว่า
รู้สึกว่ามันวิ่งได้แค่ตรงๆนะ มันชนอย่างเดียวเลย
โอเค
เพื่อนระวังเดินตกนะ
เฮ้ยแมงแมงมุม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 ตัวไหม
เฮ้ย อยู่ตรงไหน
แมงมุมหรือมดวะ
ระวังระวังตัวไปไปไป
แมงป่อง อุ้ยสองตัวสามตัวโอ้
นี่ใครเสียเลือด
โอ้โห
ถ่ายถ่ายไว้เลยเพื่อนถ่ายไว้เลย
ให้ตายเถอะตอนนี้เราเจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เยอะมากครับ
ตัวประหลาดเต็มโรงพยาบาลเลย
เยอะมากจริงๆอ่ะ ฉันพยายามที่จะถ่ายให้พวกนายดูแต่ว่ามันมันค่อนข้างลำบากมากพวกเราอาจจะตาย แบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ เราเข้าไปดูมันใกล้ๆดีกว่าเพื่อนนะ
แบตหมดแล้วเพื่อน
เฮ้ยเหมือนมันไปทางซ้ายมือโอ้โอ้ โอ้
โอ้ย ว้าย ไอตัวนั้นไง
ช่วยด้วยช่วยด้วยไอตัวเดิม ไอตัวเดิมที่มันจับพวกเราตอนมุดดินใช่ไหม
ข้างบนนะเพื่อน
โอ๊ยช่วยด้วยแกจะตาย
โอ้
โอ้ไม
พี่แป้งขึ้นมาได้ไหม
่
ขึ้นมา
โอ้ไม่โอ้ไม่มันมาแล้ว
เร็ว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 
โอ้โห
สวยแล้วไงตอนนี้ฉันติดอยู่ในห้องที่เออมันเป็นทางตันอะ
โอ้โหแป้งแป้ง
โอ้โหใหญ่แมงมุม ไปแล้ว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  แมงมุมเพียบเลย
โอ้เราเราจะเราไปช่วยยังไงมันไอหุ่นยนต์มันยิงเราอยู่
โอ้โห แล้วดูไอ้ตัวเครื่องปั่นนี่สิ นี่อาจเป็นคลิปสุดท้ายของฉันก็ได้
จะรอดไหมนี่ นายนายตายตรงไหนนายอย่าเพิ่งตายนะ
ไม่ได้อดทน พี่กิตจะทำอะไรฉันเนี่ย
อ้าวเพิ่มเลือดไง
กอดนะกอดอ่ะกอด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 หน่อยกอดหน่อย โอเค
ไอ้ตายเธอจะกำลังรีบวิ่งหนีไป
อู้
เร็ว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 
เร็ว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  ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้
กอดฉัน กอดฉันทีกอดฉัน
กอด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 
ผมกอดคุณอยู่ กอดอยู่กอดอยู่ผมกอดคุณอยู่
กอดกอดกอด
ขอบคุณมากฉันรักได้ฉันรักได้
โคตรฮา
โอเคพวกเรากลับได้แล้ว เย้
โคตรเหนื่อยอ่ะเอ้ยแต่รอบนี้เราได้ใช้ไมค์บูมด้วยอ่ะ
เฮ้ยเราดีได้แต่กอดอ่ะ
โอ้ยฉันบอกเลยหนังฮอลลีวูด
เงียบเงียบ
ว้าวพอเขาใส่หมวกด้วยดูสิโคตรเจ๋งอ่ะ เอ๊ะ ไอ้ตายเธอมีกระดูกด้วยย่าฉันกดไลค์ให้เลยสามร้อยสี่สิบไลค์
โบน
โอ้ฉันหวังว่าพวกเขาจะรอดนะเพื่อน แกบอกว่ามีแสงแดงๆผ่านพวกเราไปครับ ฉันลองมาดูก็ไม่เห็นมีอะไรเลย โหดูฉันถ่ายดิ เห็นแล้วแสงแดงฉันเห็นแล้วคลิปวิดีโอโคตรแบบยังกับหนังผีอ่ะ
โอ้นี่ไงโอ้น่ากลัวมาก
อุ้ย
Amazing Video
นี่ไงมันมีหมาเหล็กด้วยนะเนี่ยฉันชอบอะ channel นี่โคตรเจ๋ง อะไรอะ ไม่รู้ฉันถ่ายอยู่ เรามองไม่ค่อยชัดได้ตัวเนี้ยตอนแรกฉันแบบมันมืดมากรู้ดิแต่มันวิ่งไปวิ่งมาเห็นไหม
ใช่
โอ้โหโว้โว้โว้ ว้าวจุ๊บแจงแต่งตัวโคตรเจ๋งเลย แล้วโครงกระดูกที่พวกเขาเจออาจจะเป็นซากศพคนก็ได้นะ
น่ารัก
วิตัวอะไรอ่ะเห็นแล้ว
ตอนนี้เราเจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ เยอะมากจริงๆอ่ะ ดูดิ ถ้าเกิดว่าเรามีแสงไฟดีๆนะเพื่อนฉันบอกเลยวิดีโอนี้เนี่ยสามารถเอาไปอัพโหลดใน Netflix ได้เลยนะ
โอ้
อุ้ยอุ้ยเก้าจุดเก้า
โห
โอ้
เค
มีคนดูหนึ่งหมื่นคนเลยเหรอ save วิดีโอเก็บไว้
เฮ้ย
save เก็บ save เก็บ
เฮ้ยฉันว่าครั้งหน้านะพวกเราอาจจะต้องซื้ออุปกรณ์ที่มันดีกว่านี้อ่ะ
ใช่เรามีตังค์เท่าไหร่
อย่างเช่นเอ้ย ไม้ไอ้นี่ไหมไม้ slate ไหมเราจะได้ดูเหมือนทำหนังมากขึ้นอ่ะ
เอาล่ะ
เฮ้ย
ดีนะ
หรือไม่ก็ไฟฉายแจ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอไฟฉายได้ไหมครับเพื่อน
เอองั้นวันนี้พวกเราพักกันก่อนดีกว่าเพื่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปลุยกันต่อที่โรง
ไปไปไป
อ่ะ
พยาบาลร้างแห่งนั้น
ไปนอนจ้า
เออวันนี้ทำได้ดีมากทุกคนเก่งมาก
เย้ นอนแผ่อ่ะทุกคนนอนแผ่ร้องแอ
นอนแผ่
แอร์
นอนแผ่ร้องแอ
แอนอนแผ่ร้องแอ เอกอีเอกเอกหนึ่งวันผ่านไปก กับยอดวิวหนึ่งหมื่นวิวพวกเราจะได้เป็น้คนดังแล้วนะเนี่ย
วู้ฮู หมื่นวิวเลยอ่ะ
เฮ้ยครั้งหน้าใครจะเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอจ๊ะ
ให้ผมถ่ายไหม
ได้พี่กิตถ่ายก็ได้
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีตะเกียบตรงนี้มีมีไฟฉายที่บ้านอันนึงของใครไม่รู้นี่
ขออันหนึ่งขออันหนึ่ง
ฉันขอดูก่อนนะวันนี้พวกเราสามารถซื้อไฟฉายที่ดีกว่าเดิมได้งั้นฉันว่าพวกเราอัปเกรดมาเป็นเทียนไหม
อัปเกรดตรงไหนวะนั่นมัน downgrade
อัปเกรด นั่นคืออัปเกรดเหรอ
นี่ไง flare มันเป็นอัปเกรดนะสี่สิบบาทเลยนะ
ลอง
มันอาจ
มันอาจจะ
modern
จะ
ได้แสงวงที่มันใหญ่ขึ้นไง
flashlight ไหม
อ๋อเทียนมัน
เอางี้ฉันลองฉันลองซื้อดูก่อนละกันเผื่อว่าพวกนายอยากแบบติดใจอ่ะ
เทียนอาจจะมีเมื่อหมดก็ได้นะ
เออลองดูลองดูลองดู
ถ้าซื้อท่าเต้นได้ไหมดูไร้สาระดี
อ๋อนี่ไง มันเป็น flare แบบนี้ฮะ
อ๋อ
ฉันคิดว่ามันน่าจะเอาไว้โยนตามที่ต่างๆได้นะใช่ไหม
ใช่แต่มันมีมันมีกี่อัน
อันเดียวอะ
อันเดียว
โอเค
เพื่อนฉันฉันแอบซื้อของมา
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรหรอ
ฉันอยากรู้ว่ามันมันใช้ทำอะไรอ่ะ
โอ้
อุ้ยสเลด
ว้าว
สเลดก็ขาดสิ
ไม่ใช่ที่
นี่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 สามสองหนึ่ง action
เฮ้ยดูดี
โอ้ยเท่ว่ะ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 
แค่นี้นะ
นายนายลองเสลด
เออ
นายใช้เงินเท่าไหร่นะซื้ออันเนี้ย
รัวๆดิ
ร้อยหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
นั่งลำคอมากเลย
<laughs> ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันข้างหลังจุ๊บแจงนู่น
โอเคงั้นพวกเราไปลุยกันต่อเลยกับร้านอาหารผีสิงลุย
เออ
ยาฮู
ลงมาเปล่า
ฉันว่าการมีการมีเสลดก็ดีนะมันดูตบมุกได้ดี
วันที่สองเราขอสักประมาณห้าแสนวิวแล้วกัน
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรอะไร
เราได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างนอกเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบเสียงปั่นๆไหมแบบคืด
เงียบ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 
ลองลองดูไหม
ๆเปิดเปิดนิดนึงไหม
อุ้ย
โอ้โหที่ไหนเนี่ย
อุ้ย นี่เป็นสถานที่ใหม่นะ
เอาปิดเลยเหรอ
ปิดเลยเหรอ
ใครปิดอ่ะ
กลัว
พร้อมปิดเหรอ
จังเอง
เอางี้เอางี้นี่นี่นี่เราเปิดคลิปกันก่อนมาตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะ
อย่าวิ่งวิ่งไม่ดีตกเลยนะตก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 
นี่นี่ฉันเปิดตรงนี้นะฉันเปิดตรงนี้ one two three เอาละครับ
เปิดแล้วค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสถานที่ใหม่น่าจะไม่ใช่ร้านอาหารแล้ว action
โอเด
เฮ้ยฉันว่ามันมีเป็นเครื่องบ้าเครื่องจักรอะ
โอ้เออเหมือนเครื่องจักรเลย
รถมีรถตรงนี้ด้วยอ่ะ
เครื่องจักรรัวเลย
โรงงาน
โอ้นี่มันลงจอดรถ
โรงผลิตรถหรือเปล่าเพื่อน
ไม่รู้สิ
เหมือนมันมันเหมือนโรงงานที่แบบว่า โรงงานอะ
ล้างๆอ่ะ โอ้ my god บรรยากาศหลอนมากครับทุกคน พี่กิจจะถ่ายตรงไหนบอกพวกเรานะนับ
ไม่บุม
action แล้วจากนั้นพวกเราจะได้แบบเอ่อบรรยาย ผีผี
อะไร
อะไรอ่ะ
ตรงนี้พี่กิจตรงนี้ตรงนี้
ว้าย
โอ้ย
อ้า
มันคือผีผีอาแปะผีอาแปะ
อ้า อ้า
ตัวอะไรเนี่ยน่ะ
ไม่รู้ว่าตัวอะไรมันไปไหนวะ
ข้างหลัง ข้างหลัง
เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมนี่ไงนี่ไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้ยโอ้ยจุ๊บแจ๊งอย่าไ
เฮ้ยอย่า ขยับอย่าขยับมันมันกระโดดขึ้นมาไม่ได้
มันมันจะมันจะทำร้ายฉัน
ผีแปะเหรอผีแปะ
เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับผม
เฮ้ยทำไม
ว่าน่าจะเป็นเออผีอาแปะวิญญาณอาแปะเข้าสิงมันไปยิ้ม
ผมไปยิ้ม
มันจะตีฉันด้วย
โอเคงั้นพวกเราหาทางไปต่อนะต้องหาทางเลี่ยงอาแปะด้วยอ่ะ
มันจะกลับมาอีกไหม
เราเราขึ้นขึ้นบนรถได้มันจะมันจะมาหาเราไม่ได้
เหลือเหลือสี่สิบเหลือสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เฮ้ยอาแปะอยู่นั่นว้ายมันกรี๊ดใส่ด้วยโอ้ my god
โว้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 
มันกรี๊ดได้นะตัวเนี้ย
ไฟส่องไฟถึงไหม
และดูเหมือนว่ามันเฝ้าโรงรถแห่งนี้งั้นพวกเราต้องไปทางอื่น
ไปไปถึงเหรอ
มีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยไอไอตัวระเบิดนี่
ไปปาระเบิดปาระเบิด
ว้าย
อ้าอ้า
ว้ายขึ้นยาน
ขึ้นยานทั้งนั้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นยานมาตั้งหลักก่อนไง
เราขอตั้งหลักก่อนแป๊บนึง
พี่กิตนายต้อง save แบตไว้อะนายจะทำแบตหมดแล้วเนี่ย
เหลือเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ใครเสียเลือดมั่งใครเสียเลือดมั่ง
ไม่เสีย
ผม
ไม่เสีย
เสียเลือดทั้งตัว เพราะว่าตาย
เอ้าตัวระเบิดตายเลย
โดนระเบิดไง
เราเรามีตะกอดเพิ่มเลือดเราไม่มีชูกับเพื่อน
มีกอดมีกอดชุบใช่ไหม
ฉันคิดว่าฉันจะต้องไปเอ่อหาทางไปต่อนะเพื่อน
แจ้งเปิดไม
ฉันจะทิ้งสเลดไว้ในนี้นะ
ค์ โอเค
ฉันกลัวมากเลยทิ้งยังไงอะ
กดตัวตัวตัว
อึ๊บ
อ่ะ
ฉันกลัวว่าฉันจะตาย ฉันจะใช้ flare นี่แหละ ในการที่จะโยนใส่มัน ผีบางตัวอาจจะกลัวเอ่อแสงไฟก็ได้
เฮ้ย
อะไร
เอาไม่มีอะไร
โอ้โห แล้วดูอื้อหือนายกระแทก เอาอะไรมากระแทกตรงนี้ พี่เกดถ่ายฉันหน่อย
โอเคถ่ายอยู่ครับ
นิดเดียวพอ ตอนนี้ฉันกำลังจะไปหาทางออกนะว่าพวกเราจะไปทางไหนได้บ้าง รอที่นี่นะพวกนาย
เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฉันกำลังเดินไปอีกทางหนึ่งนะทางซ้ายมืออ่ะ โอ้มีบันไดอยู่มีบันได
ไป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 
เข้ามาเข้ามามาตามมาตามมาตามมาเราเจอผีก่อนนะ
โอเค
โอ้อันนี้คือ ร้านอาหารเป็นบาร์
ไปดูข้างบนดิ
อะไรอ่ะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ยปลาดาวเหรอปลาดาวปลาดาว
เออนี่แย่ได้ไหม
อย่าแดงมันจะดูดมือขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้นะ
จะแย่ไหม
ลูกแตง
จุ๊บแจงว่าไงอ่ะ
หยุดนะออกไปออกไป
จุ๊บแจงไงอ่ะ
มีไปมีไปอ้าทำอะไรไม่ได้
แจงทิ้งไหมยัง
เอาไปนะ เอาไปไปเอาไปเลย
เอ้ยเอ้ยไอ้รอดได้จุ๊บแจงรอดมาได้โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันมาดูไม่เอา
เอ้า
อ่ะ ไหนจุ๊บแจงยืนอยู่ที่เดิม
โถ่
นายเอาไม้ฉันไปเอาไปให้หมด
แล้วทำไมแล้วทำไมถึงไม่เดินหนี
ฉันมองไม่เห็น
จุ๊บแจง ลงมาได้ไหมลงมาได้ไหม
ฉันลงไม่ได
จุ๊บแจงกำลังจะตาย
้
จุ๊บแจงลู่รัว
แล้วในอีกไม่ช้านี้
ถ้าเกิดลงได้พี่ได้เพิ่มเลือดให้
เอ้ยเอ้ยจุ๊บแจงกำลังจะโดนเขมือบจุ๊บแจงกำลังจะโดนเขมือบแล้ว
ๆมันกำลังจะดึงจุ๊บแจงเข้าไป
ฉันจะตายแล้ว
โอ้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมว่ามันมีมือ
เพื่อน ลาก่อน
เฮ้ยผมผม
มันมีมือ
ผมจะกอดให้
ก่อนเลยตายแล้ว
ตายคาที่
โอ
โอเคเราสูญเสียจุ๊บแจงมาแล้วพี่กิต
้
โอเคถ่ายไว้แล้ว
เราต้องไปกันต่อนะ
เฮ้ยมันเหลือสี่สี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
เราต้องลองหาอันอื่น
เฮ้ย
โอ้โห ในบาร์ตรงนี้ฉันได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะ เหมือนกับมีใครบางคนอยู่ในนี้ เราสำรวจดูถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเราจะกลับยานทันทีโอเค
โอเค เฮ้ยมันทางออกมานี่
ในห้องอาหารไม่มี
ที่เดิมที่เดิม
ตรง flare เมื่อกี้คือทางที่พวกเราจะไปนะมันคือทางออก เฮ้ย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 พี่กิตปลาดาวเต็มเลย
โอ้ โหเกือบแล้วเพื่อน
โอ้ฉันว่า
ฉันว่านะนายวิ่งออกเถอะ
เรากลับกันก่อนไหมอะ
อู้ ระวังโดนดูดนะ
เฮ้ย flare flare หมดแล้ว flare หมดแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ฉันเห็นศพจุ๊บแจงไฟฉายฉันก็หมดแล้วด้วย
ไปไปไปเพื่อนออกซิเจนนายกำลังจะหมด
ไปฝั่งขวา
เฮ้ยออกซิเจนจะหมดแล้วนะ
โอ้โอ้ออกซิเจนเหลือครึ่งเดียวไปเถอะกลับแกะกลับยานกลับยาน ดีนะศพจุ๊บแจงมันเป็นศพอุ้ย
ลงข้างล่างหรือขึ้นข้างบนนะ
แต่ว่าเรายังไม่เคยลงไปข้างล่างมาก่อนเลยนะพี่กิต
ไม่แต่ว่าแบตมันหมดแล้ว
เราลงข้างล่างหรือขึ้นข้างบนเราลง เราลงข้างล่างเราลงล่างเราลงล่างมา
ใช่เหรอ
ใช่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 
อ๋อใช่ใช่มันเป็นลงรถระวังนะขึ้นไปยืนบนรถด้วยถ้าเกิดว่าเจอตัวอะไรแปลกๆอ่ะ
ระวังแปะ
เอ้ยเร็ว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 รีบออกจากที่นี่ โอ้
อ่าตอนนี้เรากลับมาที่ยานแล้ว
โอเค
เรารอด
เย
วู
้
้
เอาแบตหมดแล้ว
พวกนายถือของไว้ถือของไว้เผื่อของหาย
โอเค
โอเค ปิด
ไป
ฮึบ
วู้
เย
โอ้ยช็อตอย่างเด็ดอ่ะฉันว่าคลิปที่พี่กิตถ่ายมานี่มันต้อง
่
masterpiece แน่ๆเลย
ฉันอยากเห็นนะว่าฉันฉันโดนดูดขึ้นไปยังไงอ่ะ
ยอด อ่ะได้เห็นแน่นอน
<laughs>
บอกเลยว่าเต็มเต็ม
ตอนแรกก็ถ่ายอยู่ดีๆว่ามันมีมอนนะจุ๊บแจงเดินไปปุ๊บโดนห้อยเลย
ฉันแค่เอาไปแหย่มันนิดเดียวเองอ่ะ
โอ้มันก็ติดกลับไง
อ่ะเฮ้ยมีไฟฉายของจุ๊บแจงวางอยู่นี่
ใช่
เอาเลยไฟฉาย
ตื่นเต้นจังเลยแฮะครั้งนี้เราจะได้ยอดวิวเป็นหมื่นมากไหมนะแต่พี่กิตอาจจะถ่ายไม่ได้ไม่ดีเท่าฉันก็ได้นะ
มามามา
เฮ้ยดูฝีมือแล้วก่อน
ขอดูหน่อยแบบชัดๆ
อุ้ย
ว้าว
เอาไฟฉาย
เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน สถานที่ใหม่น่าจะไม่ใช่ร้านอาหารแล้ว
สวัสดี
โอ้พวกเราดูเป็น production ดูดิมีคนดูเป็นพันแล้วอะ
อุ้ยสุดยอดแค่เรามี slate อันเดียวอุ้ย
เฮ้ย นั่นนาซาเหรอ
ไอตัวนั้นคือนาซาเหรอ
เฮ้ยไอ้ตายเถอะมันน่าสนใจสุดๆเลยดูผีตัวนั้นเด้ ว้าวว้าวว้าว
มันมันจะมันจะทำร้ายฉัน
เฮ้ยเอาจริงนะผีตัวนั้นมันไม่น่ากลัวหรอกแต่ว่านี่พี่กิตถ่ายหน้าตัวเองด้วยอะฮ่าฮ่าฉันคิดว่านะมันน่าจะเป็นเออผีอาแปะอะ
นี่ผมพา โอ้
วิญญาณอาแปะเข้าสิงมันแปะยิ้ม
ไปยิ้มมา
มันจะตีฉันด้วย
โอ้เขาบอกว่าเสียงแบบดังมากเลยอะ
แต่ยังไม่ไม่ค่อยดี
โอ้โห
นี่นี่นี่โอ้โหช็อตคือซูมเห็นเลยว่ามันแบบเข้าไปในซอกรถน่าจะเป็นบ้านของมันนะน่ะฉันว่า
โอ้โห
เฮ้ยนี่ไงตัวตัวระเบิด
โอ้ระเบิดไอ้ยทำไมตายตรงนี้ทำไมตายตรงนี้
ยังยังตอนตอนนี้ไม่ตาย
โอ้โห
ตายนั่นแหละ
ตอนนี้ฉันกำลังจะไปหาทางออกนะว่าพวกเราจะไปทางไหนได้บ้างพวกนายเนี่ยเจอแต่ตัวระเบิดนะเนี่ยโอ้ยชอบชอบชอบ
เนี่ยแจ็คลังแย แจ็คลังแย
โอ้
โอ้ยจุ๊บแจงโดนฆ่า จุ๊บแจงตาย เอื้อและนี่ก็คือศพของจุ๊บแจง
ดา จุ๊บแจงตายใช่ไหมใช่
และคลิปวิดีโอก็จบ
โอ้ยหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
ลงหูยคนดูคนดูหมื่นเจ็ดอ่ะ
หมื่นเจ็ด โอ้โห
สุดยอดฉันเก็บคลิปวิดีโอไว้แล้วตอนนี้เราได้เงินมาประมาณสามร้อยกว่าบาทฉันคิดว่าเราควรซื้อไฟฉายใหญ่ไหมเพื่อน
เก็บเลยเก็บเลย ก็ดีนะ ใช้นาน
ซื้อไหมเพราะเราก็ไฟฉายหายเหมือนกันเราตาย